สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับครูอ้ออีกแล้วนะคะ ใน Awesome Birth Yoga ค่ะ หรือสำหรับในกลุ่มของคุณแม่นะคะ จะรู้จักอ้อดีในเจ้าของเพจนะคะ Positive Healthy Childbirth ช่วยแม่ท้องพลังบวกพิชิตการคลอดและหลังคลอดค่ะ เนื่องด้วยมีคุณแม่นะคะ ได้ถามอ้อเข้ามาว่า ตอนนี้มีอาการท้องผูก พอเข้ามาสู่ในช่วงของไตรมาสที่สอง และไตรมาสที่สาม เกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขได้ยังไงค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ในช่วงของไตรมาสที่สอง พอเข้ามาสู่ในไตรมาสที่สามนะคะ เนื่องด้วยขนาดของน้องและขนาดของมดลูกที่ใหญ่ขึ้น ขยายใหญ่ขึ้นเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับตัวน้องที่เขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ด้วยเหตุเช่นนี้นะคะ ในการขยายของมดลูก บางทีเขาไปกดตรงลำไส้ค่ะ จึงเป็นเหตุให้เนาะการเคลื่อนไหวของอาหารที่ค่อนข้างจะลำบากแล้วนะคะ หนึ่ง ยังทำให้การย่อยของอาหารยากขึ้นไปด้วย แล้วอีกหนึ่งปัจจัยก็คือสำหรับคุณแม่ที่รับประทานธาตุเหล็กเป็นแบบอาหารเสริม เป็นแบบแคปซูลเสริมนะคะ พบว่าคุณแม่ที่ทานอาหารเสริม สำหรับตัวธาตุเหล็กเนี่ยก็ทำให้เกิดนะคะ ผลข้างเคียงก็คืออาจจะมีเรื่องของอาการท้องผูกขึ้นมาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือ หนึ่ง พยายามรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงแทน เช่นพวกผักใบเขียว สปินัช ผักขมเนาะ พวกถั่วต่างๆ ถั่วจากเปลือกแข็งนะคะ หรือแม้กระทั่งเนาะ โยเกิร์ตก็มีประโยชน์เช่นเดียวกัน พวกโยเกิร์ต พวกกิมจิ พวกคัมพูชาพวกนี้นะคะ เขามีสารที่เรียกว่าโปรไบโอติก ซึ่งช่วยนะคะ เขาจะมีตัวแบคทีเรียดี ซึ่งช่วยในการย่อยสลายของอาหาร อีกทั้งรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกผักผลไม้ต่างๆนั่นเองจ้า อย่างที่สองก็คือการดื่มน้ำค่ะ ไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า ลิตรต่อวัน เพราะเชื่อไหมว่าคุณแม่ที่ดื่มน้ำน้อยก็มีผลนำไปสู่อาการท้องผูกเช่นเดียวกันค่ะ หรือแม้กระทั่งบางเทคนิคบอกว่านะคะ ให้คุณแม่ดื่มน้ำอุ่น แล้วตามด้วยน้ำเย็นทันที วิธีการนี้จะช่วยเพิ่มนะคะ activity เพิ่มการขยับการเคลื่อนไหวของลำไส้ได้ด้วยค่ะ แล้วอย่างต่อไปก็คืออย่างที่สามค่ะ หลายๆคนอาจจะแนะนำให้คุณแม่ทานน้ำลูกพรุนหรือตัวลูกพรุนเองเลยนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่อะไรที่มากจนเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ถ้าดื่มน้ำลูกพรุนหรือกินลูกพรุนมากจนเกินไป แทนที่จะไม่มีท้องผูกแล้วกลับกลายเป็นว่าอาจจะมีการท้องเสียได้ ดังนั้นนะคะ ควบคุมนะคะ anything in excess is not good โอเค แล้วอย่างต่อไปนั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ การที่เราขยับเคลื่อนไหวร่างกายของเราบ่อยๆ ก็ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยเพิ่มการขยับของลำตัวรวมไปถึงนะคะ อวัยวะภายใน อ้อพูดถึง ลำไส้นั่นเองจ้า แล้วที่สำคัญก็คือการที่เรามาฝึกโยคะในบางท่า เพื่อช่วยในการขยับช่วยการเคลื่อนไหวของลำไส้อย่างเช่นวันนี้ค่ะ ผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้าง หายใจเข้าลึกๆ วาดแขนขึ้น ประสานมือกันไว้ แล้วง้ายมือขึ้นไปที่เพดาน หายใจเข้าเหยียดยืดกระดูกสันหลัง หายใจออก โน้มตัวไปทางด้านซ้าย หายใจเข้า และหายใจออก เหยียดยืดด้านข้างลำตัวแบบนี้นะคะ เพื่อช่วยนะคะในการขยับ ในการเพิ่มพื้นที่ ให้กับด้านข้างลำตัวของเรา หายใจเข้า และหายใจออก สี่ สาม สอง และ หนึ่ง แล้วจากท่านี้ค่อยๆนะคะ วางแขนลง คราวนี้นะคะ ประสานเท้ากันไว้แบบนี้นะคะ พยายามให้ส้นเท้าออกห่างจากขาหนีบนิดนึงเนาะ แล้วค่อยๆนะคะ โน้มตัวไปทางด้านหน้า ให้รู้สึกนะคะ ถึงการขยับนะคะ ของข้อต่อสะโพกของเรา จากขวาไปซ้ายสักห้ารอบ จากซ้ายไปขวาสักประมาณห้ารอบนะคะ สอง สาม สี่ และ ห้า หมุนกลับค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง ท่าต่อไปนะคะ พักมือไว้ หลังสะโพกของเรา ชันเข่านะคะ พักเท้าที่พื้นแล้วค่อยๆบิดตัวไปทางด้านซ้ายทีขวาทีเบาๆแบบนี้นะจ๊ะ สิบ เก้า การที่เรานะคะ มีการเอี้ยวตัวบิดตัวแบบนี้นะคะ ก็เป็นการช่วยให้มีการขยับ มีการเคลื่อนไหวของอวัยวะภายใน ซึ่งก็รวมไปถึงตัวลำไส้นั่นเองนะจ๊ะ ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง แล้วมาในท่าที่สำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คือท่าอึนั่นเองค่ะ Classic Toilet Number two สำหรับใครนะคะที่นั่งในท่ายองแบบนี้ไม่ได้นะคะ หามานั่งนะคะ แล้วก็มานั่งแล้วพักแบบนี้ หายใจเข้าลึกๆ ให้จินตนาการว่าเราหายใจลงไปสู่นะคะ ลูกในครรภ์ของเรา หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ผ่อนคลาย ในกรณีที่คุณแม่บางคนที่ฝึกโยคะมานาน กล้ามเนื้อรอบๆสะโพกแข็งแรงและยืดหยุ่น คุณแม่ก็สามารถนะคะที่จะเอาเบาะออกหรือเอาม้านั่งออก แล้วอยู่ในท่า Deep Squat แบบนี้ หายใจเข้าไปให้สุดจนถึงนะคะ มดลูกของเรา ไปจนถึงลำไส้ของเรา หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ผ่อนคลาย อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ผ่อนคลาย ย้ำนะคะว่า ออปชันนะ ระหว่างนั่งนี้นะคะ หรือจะนั่งสูงขึ้นมาให้เราผ่อนคลายมากขึ้น หรือจะไม่ใช้เลยก็ได้ แล้วจากท่านี้นะคะ ค่อยๆขยับตัวนะคะ ไปด้านซ้ายทีด้านขวาทีแบบนี้นะจ๊ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง สำหรับนะคะในท่าเมื่อกี้ถ้าใครนะคะที่มีอาการปวดตรงบริเวณเข่าอาจจะหลีกเลี่ยงไปเลยก็ได้นะคะ แล้วอีกสองท่าที่กูอยากจะแนะนำนั่นก็คือจากท่านะคะ modify child pose แบบนี้ กางเข่านะคะให้ปลายเท้าชิดกัน หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆผ่อนคลายอยู่ในท่า Child Pose หายใจเข้าค่อยๆโน้มไปทางด้านหน้านะคะ ดันสะโพกไปที่พื้นนะคะ แล้วเงยหน้ามองบน หายใจออก หายใจเข้า อาจจะขยับฝ่ามือนิดนึงนะคะ ให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง แล้วจากท่านี้นะจ๊ะ ค่อยๆขยับเท้าขวานะคะ ให้เท้าขวาอยู่ใกล้กับมือด้านขวา แล้วเปิดสะโพก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง พักเท้านะคะ พักขาด้านหลังไว้ เปิดปลายเท้าด้านหน้า หายใจเข้าลึกๆ ท่าที่หนึ่งนะคะ Open Twist เป็นท่าบิดแบบเปิดแบบนี้นะคะ หรือแบบที่สอง ถ้าใครที่ฝึกโยคะมานานเนาะคุณแม่ อาจจะงอเข่าด้านหลังนะคะ จับปลายเท้าด้านหลัง บิดเอี้ยวตัว มองทางด้านหลัง ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ใครที่ฝึกโยคะมานานอาจจะเพิ่มความท้าทายกับตัวเองอีกนิดนะคะ ยกปลายเท้ายกเข่าด้านหลัง จิกปลายเท้า แล้วค่อยๆหมุนหัวไหล่ สาม สอง และ หนึ่ง แล้วค่อยๆหมุนกลับค่ะ สาม สอง และ หนึ่ง พักเข่าด้านหลัง แล้วทำเหมือนเดิมค่ะ กับขาอีกข้างหนึ่ง ค่อยๆนะคะ ขยับเท้าด้านซ้ายไปทางด้านซ้าย พักเข่าและเท้าด้านขวา คราวนี้หมุนสะโพกหายใจเข้า หายใจออก สี่ สาม สอง และหนึ่ง คราวนี้เอี้ยวตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ เปิดปลายเท้าด้านซ้าย จะพักในท่านี้นะคะ หรือสำหรับคนที่ฝึกโยคะมานาน ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆผ่อนคลาย เพิ่มความท้าทายกับตัวเองนิดนึง จิกปลายเท้าด้านขวา ยกเข่าด้านขวา หมุนหัวไหล่ด้านซ้าย สาม สอง และ หนึ่ง หมุนกลับค่ะ สาม สอง และ หนึ่ง แล้วคราวนี้นะคะ ค่อยๆพักเข่าด้านขวา แล้วเราจะจบด้วยท่า downward facing dog หายใจเข้า หายใจออก แล้วค่อยๆงอเข่าด้านซ้ายทีขวาที ฮ่า ทำแบบนี้ประมาณนะคะ ห้าถึงสิบ รอบ แล้วค่อยๆ ผ่อนคลาย ในท่าชายโพส หวังว่านะคะคุณแม่หลายๆคนจะได้เทคนิคไปเรียนรู้กันนะคะว่าเมื่อไรก็ตามที่มีภาวะท้องผูก เราจะแก้ไขกันได้ยังไงบ้าง หรือเรามีวิธีการป้องกันยังไง เพื่อไม่ให้เกิดอาการท้องผูกในคุณแม่ท้องค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า บ๊ายบาย Love you all.